ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นั้นเราจะมาทำคอนเทนต์พิเศษกันนะครับผม ก็คือการขายเกม Gacha นั่นเองนะครับผม แหม <laughs> แหมดูซิว่าวันนี้นั้นเราจะเกลือหรือเปล่านะฮะ ซึ่งเกมที่เราจะมาขาย Gacha ในวันนี้เนี่ย ก็จะมีชื่อว่า Princess Connect Redice นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นเกมในมือถือนะฮะ แต่ทีนี้ว่าผมเนี่ยได้ทำการ Emulator มาเล่นบนคอมนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีภาษาไทยด้วยนะครับผมแหมก็อย่างที่เห็นเลยฮะนี่เราก็มาอยู่กับเจ๊คริสติน่านะครับผมหรือเรียกว่าป้านั่นเองนะ <laughs> เอ้ยอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวโดนเจ๊คริสติน่าเอานัมบาเอารอนฟาดหน้าแหกนะครับผม <laughs> ถ้าถามว่าทำไมถึงมาทำคอนเทนต์การขาย Gacha นะครับผมคือเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทาง Princess Connect Redice เนี่ยได้มีการอัปเดตตู้ Princess Festival นะครับผมซึ่งจะเป็นการที่เอาตัวละครเก่งๆมาใส่ไว้ในตู้นะฮะ แล้วทีนี้ว่าก็เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะอวยอยู่นิดนึงนะครับผม เห็นแบบโอ้โห เห็นรูป art แล้วแบบโอ้โหอลังการจังวะ <laughs> เฮ้ยแบบเจ๊โคตรสวยเลยแม่งโคตรอลังการเลยชุด วันนี้เราก็เลยจะมาทำการขาย Gacha นะครับผม ถามว่าเก่งไหมเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือ เราอวยนะครับผม <laughs> เห็นชุดสวยเห็นรูป art สวยนี่ก็คือกดแล้วนะครับผมเองก็ไม่คิดเยอะนะฮะเรื่องของเพชรเนี่ยเพชรของผมเนี่ยมีอยู่ที่ 120,000 เพชรนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะฮะดูซิว่าวันนี้นั้นเราจะเสียไปเท่าไหร่นะฮะดูซิว่าเราจะโดนการันตีหรือเปล่านะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาขาย Gacha กันเลยนะครับผมไปกันเลย นี่เลยครับผมแล้วก็มาอยู่หน้าตู้กันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่าเรชุด Princess นะครับผมชุดเจ้าหญิงนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นตัวละคร limited นะครับผมซึ่งหาได้แค่เฉพาะในตู้ Princess Fest เท่านั้นนะฮะตู้อื่นจะไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ตัวละครเท่ๆสวยๆแบบนี้ก็รีบไปกดกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ไปเกลือกันเยอะๆซะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเราจะเกลือเหมือนที่เราพูดไว้หรือเปล่านะฮะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็มาเปิดกันเลยนะครับผมมา อย่างแรกเลยฮะตู้แรกดูซิออกเลยหรือเปล่ามาเราก็กดไปเลยครับผม ดูซิว่าเราจะเกลือหรือไม่ มา เกลือเปล่า เกลือไหม มีไหมสีลุงสีลุงออกหรือเปล่าไม่ออกนะครับผมสีทองล้วนๆนะฮะเราก็กด skip เลยครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลา แหม นี่ฮะ10 roll แรกผ่านไปนะฮะก็ยังเกลืออยู่นะครับผมแต่ก็อย่าไปกลัวนะฮะเรามีดองไว้เยอะ <laughs> เราดองไว้เยอะ มา เจคารินขอสีลุง สีลุงออกไหมสีลุง อาฮ่าลุงก็บ้าแล้วโอ้โหทองสักขนาดนี้ ไถต่อครับผม แล้วฮะผ่านไปแล้วนะครับ20 โลแล้วครับผมคือก็ยังเกลือๆอยู่นะฮะแต่รู้สึกว่าเสียงเกมเบาไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับผม โอเคมาน่าจะดังพอสมควรแล้วดังขึ้นมานิดนึงนะครับผมจะได้ยินเสียงเจคารินพูดยาวๆนะ <laughs> มาเราก็เปิดต่อเลยฮะ roll ที่30มา roll ที่30นะครับผม ออกมาไหมออกมาเลปิเซส ออกมาไหมหมาเปล่า
素敵な仲間が増えますよ。
มา เจคารินขอสีลุงสีลุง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 จริงๆเลยฮะโอ้โหผมนี่ตาแทบบอดนะผมสีทองเนี่ย <laughs> สีทองจิ้มตาแทบจะบอดแล้วเนี่ย เอาใหม่ฮะ roll ที่30ผ่านไปแล้วนะฮะเราก็เปิดไปเลยครับ roll ที่40นะครับผม มาสีลุงลุงไหม
素敵な仲間が増え
ลุงเปล่า ขาวจั๊วะโอ้โหวีทองมันหลุดมา3ใบ <laughs> เฮ้ยเพื่อนไอ้นี่มันโลที่40แล้วนะยังไม่มีสีลุงเลยเหรอ โอ้โหผมนี่จะเค็มไปไหนเนี่ย อ่ะเปิดต่อครับเฮ้ยมีการดาวน์โหลดข้อมูลนะฮะตัวละครใหม่แน่นอนครับผมออกหรือเปล่า เลชุดพิเศษออกมาไหมเอาละฮะมีใบสีลุงอยู่นะฮะเห็นอยู่นี่ครับมาแล้วครับผมใบที่ 6ใช่ไหม ใบที่6หรือใบที่7วะจำไม่ได้ <laughs> เอาได้เลยฮะโยริ ใบที่2ครับผม ใบ3นะฮะ มันน่าจะประมาณใบที่6ใบที่7นี่แหละ อันนี้ใบที่4ใช่ไหม ใบที่5ไม่ใช่เหรอใบที่7ใช่ไหมน่าจะใบที่7ครับมาใบต่อไปนี่แหละฮะคือสีลุงนะครับผมเราจะมาดูกันนะฮะว่าจะได้ตัวอะไร ออกมาไหมออกมาเลปิเซตออกมาเปล่า สีลุงสีลุงดาบเป็นมนชัยนี่โทโมะมาแล้วฮะ <laughs> หลุดเลนน่ะใช่ไหม
魔法剣士シャイニートモ、きらめく剣技で悪を断つ。
<laughs> หลุดเลน <laughs> แต่ก็ยังดีเป็นตัวละครใหม่ที่ผมไม่เคยมีนะ เฮ้ยไม่ไรครับ สวยสวยเหมือนกันสวยเหมือนกันสวยครับเน้นความสวยงามไว้ก่อนไม่ได้ใช้งานนะ <laughs> นี่ได้ตัวละครใหม่มาหนึ่งตัวนะครับผม โลที่50ก็ได้ตัวละครใหม่มานะฮะแต่ได้ใช้งานหรือเปล่าไม่รู้เน้นเทไว้ก่อนแล้วกันเน้นสวยงาม <laughs> เน้นสวยๆงามๆไว้ก่อนแล้วกันเราไม่ได้ใช้งาน เปิดไปแล้วโลที่60ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โอ้โหทอง5ใบครับผม <laughs> แหมทองอย่างเยอะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะฮะ60โลนะครับผมได้ลุงมา1ตัวนะฮะ เป็นไอ้นี่นะฮะเป็นโทโมไอ้เมจิคัลนะฮะชุดสาวน้อยเวทมนต์นะครับผม มาเปิดต่อ ออกมาไหมออกมาไหม ออกมาสีลุง ลุงเปล่าลุงลุงไหม
素敵な仲間が増えますよ。
ลุง ลุง ลุงไหมเฮ้ยลุงมาใบหนึ่งครับผมลุงใบที่3นะฮะ ลุงใบที่3เอาละครับเสียงดังขนาดนี้ข้างบ้านต้องด่าผมแล้วแหละ <laughs> มายูคารินะฮะใบที่2ยังเกลืออยู่ครับผมได้เรมานะฮะมาเรมาตัวต่อไปก็ต้องเป็นเรชุด Princess แล้วหรือเปล่าใช่ไหม มาเลยเจเรออกมา เจเร เฮ้ยตัวอะไร change Princess form ชุดตัวอะไรเรชุด Princess มานะครับผมแหม roll ที่60ใช่ไหมนี่โอ้โห ชุดอย่างเท
君への思いを今解き放つ。
่ แหมชุดอย่างเท่ <laughs> ผมเห็นแล้วผมเห็นแวบแรกผมนึกถึงนี่เลยอะผมนึกถึงกันดั้ม ผมนึกถึง Destiny กันดั้มหรือไม่ก็พวกตระกูล Strike Freedom เลย <laughs> ปีกแบบเนี้ยผมนึกถึง Destiny นะเนี่ย <laughs> โอ้ชุดอย่างเท่ แต่เจ๊เป็นผู้หญิงนะ <laughs> ไม่ไรฮะเจ๊เขา ว่าไงเดียวเป็นสาวเท่เนาะ ออกมาที่ roll ที่70นะครับผม แหมก็ได้มาแล้วนะฮะ roll ที่70แต่ผมคิดว่ามันยังมีอยู่อีก ไอตัวคอที่ผมยังไม่มีอยู่ใช่ไหมก็คือนี่ เอาอันนี้มีแล้วเหรอแคร์ชุด Princess ตัวไหนที่ผมยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ตัวคอ limited ผมมีหมดแล้วโอเคเราไม่ต้องเปิดแล้วนะครับผมแหมเรามีครบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปิดแล้ว <laughs> ผมจะดูไงว่าตัวละครตัวไหนที่ผมยังไม่มีผมก็จะเปิดหามานะฮะเพราะว่าไอตัวละครในตู้นี้จะเป็นตัวละครที่เก่งทุกตัวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละคร limited ด้วยนะฮะซึ่งผมก็มีหมดแล้ว โอเคถือว่าคุ้มค่าครับผมเสียไป70 roll นะฮะโดนไปไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย แต่เพชรของผมนี่ก็ไม่ค่อยจะกระเตื้องมากสักเท่าไหร่นะฮะจาก120,000 เพชรเนี่ยก็ใช้ไป ประมาณ 10,000 กว่านะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะฮะ <coughs> มา เราจะมาดูรูป art ของเจ๊กันดีกว่านะครับผม
行かれてなどいないさ。
นะ
人間の命
เดี๋ยวนะ
は儚く脆い。
เราขออันนี้ก่อนนะฮะ
その刹那の時も
ถอดออกถอดเจ๊คริสติน่าออกครับ
私は楽しみきってやるのさ。
ถอดซาเรน เดี๋ยวจะมาดู art กันนะฮะว่า art ของเจ๊เลเนี่ยจะเป็นไงนะครับผม เดี๋ยวนะ ไหนเจเลชุด Princess อยู่ไหนเอ่ยเจเลชุด Princess ต้องนั่งเลื่อนหาเอานะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะมากครับผมตัวละครในเกม Princess Connect Re:Dive เนี่ย อยู่ไหนเอ่ย ขอเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะครับผมยังอยู่ล่างๆเลยปะเนี่ย โอ้โหเยอะจัด <laughs> ตัวละครเยอะจัด เดี๋ยวนะ เลื่อนหาครับเลื่อนหา เฮ้ยเจ๊เลหายไปไหนวะเนี่ยเอาอยู่นี่ไงนี่มา ขอดู art หน่อย
岸君のあったかい力、
อันนี้ยุยชุด princess นะครับผม
前よりもすごく強く、あなたの力をこれまでより
อันนี้ก็เป็นเปโกรีนชุด princess
強く感じます。プリンセスコールって心のつな
อันนี้แค อันนี้แคลชุด princess นะครับผม มาต่อไปเนี่ยชุดเจเล
つまりあんたと私の。
ไหนขอดูชุดหน่อย
見ていてくれ。
นี่ art อย่างเท่
これこそ私の思いが、
<laughs> โอ้
私たちの力が
เราเน้นสวยงามไม่ได้ใช้งานนะฮะ
一つになった証だ。
ผมขอพูดตรงๆเลยนะฮะว่า ไอตัวคอที่ผมมีเนี่ยไอตัวคอชุด princess ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยคือผมมีผมยังไม่อัพเลยนะผมเข้ามากดสุ่ม Gacha เดียวเนี่ยยังไม่เล่นเลย <laughs> เนี่ยเปโกรียังเวล1แคก็เวล1เลก็เวล1 <laughs> คือผมกดได้มานี่ผมยังไม่ได้อัพเวลเลยฮะคือผมกดมาเน้นสะสมไว้ก่อนฮะเดี๋ยวไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนะเนาะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เอาไว้ที่นี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ